จุดอ่อนของระบบราชการคือวัฒนธรรมอำนาจ เราจะมาฟังข้อคิดเห็นใน ห้า คำถามจากระบบราชการและระบบธุรกิจ ระบบไหนจะมีข้อความเชิงบวกก็จะได้รับแต้มเหรียญสะสม เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ในระบบราชการนะครับ ในการทำงานของเราเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทำงานตามคำสั่งของนาย ถ้านายเขาสั่งอะไรเราเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น สิ่งที่เราทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคำสั่งที่ได้รับในแต่ละครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตามคำสั่งนั้นแล้วสำเร็จ มันก็เกิดผลดีกับเรา แต่ในทางกลับกันเนี่ยอาจจะเป็นที่ไม่ถูกตาถูกใจกับผู้ร่วมงานก็ได้
ในภาคของธุรกิจนะครับเป้าหมายสูงสุดของธุรกิจคือการทำเป้าให้ทะลุในแต่ยอดสูงสุดในแต่ละปี ซึ่ง ซี อี โอ หรือประธานบริษัทจะเป็นคนกำหนดเป้าหรือยอดในนั้นในในปีนั้นขึ้นมา สมมติในปีนี้กำหนดขึ้นมาหนึ่งร้อยล้าน ทุกคนในแผนกจะต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้ยอดคือหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านนี่คือต้นทุนนะครับ ส่วนถ้าเป็นกำไรหรือเกินหนึ่งร้อยล้านขึ้นไป ในส่วนนั้นทุกคนจะได้เป็นโบนัสที่เป็นผลตอบแทนในค่าเหนื่อยของแต่ละคนนะครับ คือการบริหารธุรกิจครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นบริหารกำไรสูงสุดเป็นหลักครับ
การที่ข้าราชการจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เลื่อนระดับ จากระดับหนึ่งไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มันใช้ความสามารถระดับหนึ่งนะ แต่ความสามารถนั้นจะต้องผ่านขั้นตอนของระบบราชการที่มันค่อนข้างจะใช้เวลายาวนานพอสมควร จากครูปฏิบัติการเนี่ยจะเข้ามาสู่ครูชำนาญการอาจจะต้องใช้เวลาถึง ห้า ปี ในการที่จะรอให้เงินเดือนตัวเองถึง หรือไม่ก็ครบกำหนดเวลา ถึงจะทำผลงานนำเสนอได้ และไอ้ผลงานที่นำเสนอเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะทำสุ่มสี่สุ่มห้า มันต้องตามหลักวิชาการ เป็นงานวิจัย มีการตรวจสอบประเมินผลจากคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งเพื่อมาประเมินดูประสิทธิภาพการทำงาน ถ้ายิ่งระดับที่สูงขึ้นไปอีก ข้อจำกัดในการทำผลงานทางวิชาการเนี่ย มันทำให้ข้าราชการหลายคนเนี่ยเกิดความท้อแท้ ไม่สามารถที่จะแบบพิชิตตรงนั้นได้อะ ถึงคุณจะเก่ง คุณก็ไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้ทำผลงานทางวิชาการ
ส่วนในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในด้านธุรกิจเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอมา เขาจะนับจากประสบการณ์ในการทำงานครับ คือคุณจะเก่งหรือไม่เก่ง แต่ถ้าประสบการณ์คุณไม่มี คุณไม่สามารถขึ้นไปเป็น manager ได้หรือเป็น director ได้ เพราะว่า คือทุกบริษัทจะเอาประสบการณ์มาก่อนครับ เนื่องจากถ้าสมมุติแบบคุณไม่มีประสบการณ์เลย คุณไปสมัครงานที่นั่น บริษัทจะเป็นคนเลือกงานเลือกงานให้กับคุณ แต่ถ้าคุณมีประสบการณ์ คุณจะเป็นคนเลือกบริษัทนั่นเองครับ คือในว่าของธุรกิจการทำงานถามว่าไปหาเพื่อนไหมสำหรับผมผมโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า บริษัทที่ผมไปอยู่ หรือผมไปสมัครไปทำงานในรอบนี้มัน มันผมไปไปอยู่ไปอยู่กับครอบครัวหลังที่สองมากกว่าครับเพราะทุกคนในในทีมของผมคือทุกคนรักกันจริงๆและช่วยงานกันจริงเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับไม่ว่าผมจะมีปัญหาด้านใดหรือปรึกษาด้านใดทุกคนจะสามารถให้คำตอบได้ และทำให้ผมอยากไปทำงานในทุกวันไม่อยากมีวันหยุดแม้แต่วันเดียวเลยครับการไปทำงานแล้วมันมีความสุขผมว่ามัน มันมีค่ามากกว่าอะไรครับเหมือนเอาเราเหนื่อยกายเราสามารถกลับมานอนพักผ่อนได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ใจเรายังไหวมันก็จะบอกร่างกายเองว่าแบบไปเถอะทำเถอะ มันก็ยังไหวอยู่เสมอครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบใจเราเหนื่อยแล้วเหมือนเราใจเราไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วมันทำงานมันก็ไม่อยากจะทำงานที่นี่แล้วครับทำไปงานมันก็ไม่ออกมาดีครับเพราะว่าใจเรามันอึดอัดไปแล้วครับผม
เราข้าราชการเราก็มีความสุขมากนะครับ เออยิ้มอะไรวะ ถึงเวลาเราจะมีพรรคพวกเยอะ เวลาทำงานเราก็จะมีพรรคพวกจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ในกลุ่มบรรดาข้าราชการด้วยกัน ซึ่งการที่เรามีมีมีพรรคพวกเยอะเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการทำงานของเราด้วยนะ คือต่างคนต่างเข้ามาช่วยเหลืองานซึ่งกันและกันที่เราไม่มีความถนัดอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับงานเนี้ยมันมีความจำเป็นต้องเอ่อให้ความสำคัญเรื่องของการเคลียร์งบประมาณนะ แต่เราเองทำไม่ได้ แต่พรรคพวกเรามีเขาทำได้อย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่เราเป็นเป็นข้าราชการเนี่ยบางทีมันมีเรื่องของ C มีเรื่องของระดับตำแหน่งที่มันแตกต่างกัน เอ่อเราเองเนี่ยคนที่มีตำแหน่งที่ต่ำกว่าก็จะทำมาตีเสมอกับคนที่มีระดับตำแหน่งที่สูงกว่ามันคงไม่ได้ เวลาทำงานก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนำเสนอตามลำดับตำแหน่งที่ควรจะเป็นบรรจุใหม่ทำงานเก่ง คุณอาจจะไม่สนใจระดับขั้นตรงนี้นะครับว่าเขามีตำแหน่งที่สูงกว่าเรา แต่คุณก็คิดว่าตัวเองมีความสามารถอยากจะทำคุณก็ทำได้นะ คุณก็ทำไปเลย แต่ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า หรือผู้บริหารเนี่ยอาจจะไม่ดันให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้
ในภาคธุรกิจนะครับ วัฒนธรรมองค์กรในภาคธุรกิจอ่ะเป็นวัฒนธรรมองค์กรในแนวราบผู้นำ มีหน้าที่ขับเคลื่อนและผลักดันองค์กรให้สมาชิกทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับผม วัฒนธรรมองค์กรมาจากความคิดและวิสัยทัศน์ของเถ้าแก่ในยุคแรกๆครับ ทุกองค์กรและทุกบริษัทนะครับจะเน้นความซื่อสัตย์เป็นหลักและห้ามนำความลับของบริษัทออกไปขายไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆหรือราคาเท่าไหร่ก็ตาม คือในบริษัทของผมที่ผมทำงานอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็น top sales ที่ขายเก่งที่สุดในบริษัทแต่สุดท้ายถ้าคุณมีคิดโกงคิดเหลี่ยมคิดตุกติกแม้แต่นิดเดียว เราเอาออกทันทีครับ
คือถ้าสมมุติว่าเราทำทำงานอ่ะนะทำงานตามตามที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเดี๋ยวนะลืมแล้วประเด็นอะไรนะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ <laughs>
<laughs>
การที่เรารู้จักคนที่สูงกว่าเรา คนที่เป็นรุ่นน้องกว่าเรา มันเหมือนกับว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันอ่ะ มันอาจจะต้องแบบมีค่าน้ำชงน้ำชาเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาทำงานให้เรา
ย้าย
ฟังดูแล้วตัวแปรสำคัญของระบบราชการคือการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรที่ดี แต่การสวมใส่วัฒนธรรมจากระบบธุรกิจให้กับระบบราชการนั้นอาจต้องใช้เวลา เราไปฟังข้อสรุปจากเรื่องนี้กันค่ะ
ปัจจัยความสำเร็จของภาคธุรกิจที่สำคัญยิ่งคือการมีผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเป็นหัวหน้าในการขับเคลื่อนองค์กรให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล วัฒนธรรมองค์กรของภาครัฐอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง โดยเริ่มจาก หนึ่ง กลไกขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กร สอง ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์บุคลากร สาม จะต้องเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง และ สี่ คือการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ภายในองค์กร